ฉากลานหน้าบ้านที่เดิมควันไฟจากการเผากระดาษเริ่มจางลงเหลือเพียงถ่านแดงๆและกลิ่นอายของพิธีกรรมที่ยังอบอวล ลูก พ่อครับผมเพิ่งนึกอะไรออกเราทำแบบนี้ศาสนาอื่นเขาไม่หาว่าเราเอาเปรียบเชิงจิตวิญญาณเหรอครับ พ่อ ขมวดคิ้ว เอาเปรียบยังไงวะลูก ลูก ก็ลองคิดดูสิครับ ฝั่งเขาต้องทำสมาธิถือศีลอดบำเพ็ญตบะเดินทางแสวงบุญเป็นหมื่นลี้สะสม แต้มบุญ กันทีละนิดอย่างยากลำบากส่วนฝั่งเรา แค่เดินไปตลาดซื้อกระดาษพิมพ์ลายราคาไม่กี่ร้อยโยนเข้ากองไฟปลายทางได้คฤหาสน์รถสปอร์ตทองแท่งเหมือนกันนี่มันคือการโกงระบบ ชัดๆเป็น ทางลัดสู่สวรรค์แบบฟาสต์แทร็ก พ่อ นิ่งคิดไปครู่หนึ่ง เออฟังดูไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่แฮะ ลูก ไม่แฟร์อย่างแรงเลยพ่อ ถ้าเรื่องนี้ดังไปถึงหูศาสนาอื่นเขารวมตัวกันยื่นเรื่องฟ้อง องค์การการค้าโลก ดับเบิลยู ที โอ ได้เลยนะในข้อหาการทุ่มตลาดทางจิตวิญญาณ Spiritual Dumping คือเรากำลังส่งออกสินค้าอุปโภคบริโภคสู่ปโลกในราคาที่ต่ำเกินจริงไปทำลายระบบเศรษฐกิจบุญกรรมของศาสนาอื่นที่เขาเป็นสายออร์แกนิก พ่อ เกาหัว จะโดนตั้งกำแพงภาษีบุญไหมวะนั่น เวลาจะเผาอะไรทีต้องเสียภาษีให้สวรรค์ของศาสนาอื่นก่อน ลูก หนักกว่านั้นสิครับพ่อ เผลอๆ คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ อาจจะประกาศว่าการเผากระดาษของเราเป็นภัยคุกคามต่อสันติภาพและความมั่นคงระหว่างภพ และออกมาตรการคว่ำบาตรทางวิญญาณห้ามส่งออกรถเบนซ์กระดาษเกินปีละหนึ่งคัน พ่อ ถอนหายใจยาว เวรกรรมแค่จะส่งเงินให้พ่อแม่ตัวเองใช้ยังต้องมีเรื่องการเมืองระหว่างประเทศอีกเหรอเนี่ย ลูก แน่นอนครับโลกยุคใหม่มันซับซ้อนต่อไปเราอาจจะต้องมี องค์การควบคุมปริมาณการส่งออกสิ่งของสู่ปโลก หรือ โอ เอ Organization of Alternative Exporting มากำหนดโควต้าให้แต่ละความเชื่อเลยว่าปีนี้เผาอะไรได้บ้างเพื่อรักษาเสถียรภาพของค่าเงินบุญไม่ให้เฟ้อไปกว่านี้ พ่อ มองกองเถ้าถ่านที่มอดดับแล้ว ฟังแกล้งพูดแล้วพ่อรู้สึกว่าการส่งความคิดถึงให้พ่อแม่ตัวเองนี่มันซับซ้อนพอๆกับการเจรจาการค้าอาวุธสงครามเลยว่า ลูก มันก็คือสงครามรูปแบบหนึ่งนั่นแหละพ่อ สงครามตัวแทนทางความเชื่อ ไงครับ พ่อ ลุกขึ้นปัดฝุ่นที่กางเกง เฮ้องั้นปีหน้า พ่อไม่เผารถเบนซ์แล้วจะเผา อนุสัญญากรุงเจนีวา ไปให้แทนเผื่อมีปัญหาสงครามระหว่างศาสนาในนรกอากงจะได้มีไว้อ้างอิงสิทธิ์ของตัวเอง